สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนคะ วันนี้ซอจะพาทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ที่แต่งงานกันในเกาหลีนะคะ เป็นพิธีแต่งงาน ซึ่งพิธีแต่งงานจะเป็นยังไงนั้นซอก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ วันนี้ได้ถูกเรียนเชิญมาให้ไปร่วมงานนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคน FC ของซอผู้ที่ติดตามไปดูด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง ซอเองก็อยากเห็นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปร่วมแสดงความยินดีให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว วันนี้ซอก็จะมีเมนูอาหารเอาไปร่วมในงานแต่งด้วยค่ะ จริงๆ อยากทำเมนูมากมายหลายอย่างมาก ๆ เลยนะคะ แต่เนื่องด้วยเวลามันกระชั้นชิดมาก ซอเพิ่งทราบข่าวตอนเที่ยงของวันนี้ค่ะ และตอนทุ่มหนึ่งอ่ะก็จะจัดงานกันแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาได้เตรียมตัว เลยจะทำเมนูที่ง่าย ๆ แต่อร่อยนะคะ เป็นปีกไก่ทอดเนื้อข้างในฉ่ำน้ำและข้างนอกกรอบๆค่ะ เอาไปกินในงานปาร์ตี้วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปที่งานแต่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูนี้กันก่อนค่ะ ไปกันค่ะ
นำไก่แช่แข็งที่เราซื้อมาแช่ในน้ำเปล่าไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าใครซื้อไก่สดมาจากตลาดแช่ในน้ำไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ วิธีนี้จะทำให้เนื้อไก่ข้างในนะคะ ชุ่มค่ะ แล้วก็ฉ่ำน้ำเวลาไปทอดเนื้อจะไม่แห้งค่ะ คุณลุงข้างบ้านมาตามไก่กลับบ้านค่ะทุกคน ไก่ตัวนี้หนีมาอยู่บ้านเราได้ 2 วันแล้วนะคะ ซอกับแม่พากันไล่จับ จับยังไงก็จับไม่ได้ค่ะ จนมาวันนี้แหละวันที่ 3 ถึงเริ่มจับได้ค่ะ สงสัยสิเริ่มหมดแรงนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินข้าวมา 2 วันแล้วค่ะไก่ ซอกับแม่ย่ากำลังมัดถั่วอยู่ค่ะ จะเอาไปแจกพี่น้องคนไทยที่จะมาในงานคืนนี้นะคะ พอดีว่าที่สวนนะมีถั่วเยอะ แล้วมันตรงกับเทศกาลวันหยุดยาวด้วยค่ะทำให้ถั่วเนี่ยส่งของไปทางไปรษณีย์ไม่ได้ ก็เลยคิดว่าเอาไปแจกพี่ๆน้องๆคนไทยด้วยกันดีกว่าเนาะ ดีกว่าเก็บไว้ในตู้เย็นหลายวันเดี๋ยวมันเสียค่ะ วันนี้ซอจะทำไก่ทอด 2 สูตรนะคะ แล้วก็จะทำแป้งทอดเองด้วยค่ะ ก่อนอื่นซอจะแยกไก่ออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะใช้มีดกรีดค่ะ กรีดตรงกลางปีก และอีกส่วนที่ 2 ก็จะเอาเป็นปีกสดๆเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แยกไว้ 2 ส่วนแบบนี้ค่ะ ซอจะปรุงรส 2 แบบนะคะ ฝั่งทางซ้ายมือที่ไม่ได้ใช้มีดกรีดอะไรเลยนะคะ ซอก็จะทำเป็นไก่ทอดน้ำปลาสูตรแป้งบางค่ะ ส่วนไก่ที่ใช้มีดกรีดตรงกลางซอก็จะทอดแบบกรอบๆเอาไว้สำหรับคนที่ชอบแบบมีแป้ง อยากกินแป้งแบบกรอบๆนะคะ ก็จะหมักเป็น2สูตรค่ะ สูตรที่จะใช้แป้งแบบกรอบๆก็จะต้องเข้มข้นนิดนึงนะคะ ส่วนสูตรแบบ ไก่ทอดน้ำปลาก็ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ เน้นปรุงเบาๆ แล้วก็ชุบแป้งทอดบางๆค่ะ ต่อไปมาเตรียมแป้งทอดกรอบกันค่ะ ทำง่ายแต่กรอบมาก ซอก็จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบ 200 กรัม แป้งข้าวเจ้า 120 กรัม แป้งข้าวโพด 100 กรัม และก็ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นซอก็จะนำปีกไก่ที่ใช้มีดกรีดตรงกลางมาคลุกกับแป้งค่ะ ขั้นตอนนี้อยากจะบอกกับทุกคนว่าซอขออภัยหลายๆจ้า ซอหยิบไก่ผิดค่ะ ซอควรจะหยิบไก่ที่ใช้มีดกรีดตรงกลางเอามาคลุกกับแป้ง แต่ซอไปหยิบเอาปีกไก่ที่จะเอาไว้ทำปีกไก่ทอดน้ำปลามาคลุกค่ะ ถ้าทุกคนทำตามทุกคนต้องไปเอาอันที่เราใช้มีดกรีดมาคลุกกับแป้งนะคะ และก็นำไก่มาทิ้งลงในน้ำแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไก่ขึ้นมาคลุกกับแป้งอีกรอบนึง ใช้มือขยำขยำให้ตัวแป้งมันเกาะกับปีกไก่ได้มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าเราหยิบปีกไก่อันที่มันถูกมีดกรีดมาขยำขยำกับแป้งยิ่งจะโอ้โหแป้งกับเนื้อไก่ยิ่งจะติดกันดีค่ะ แต่ว่าหยิบปีกไก่มาผิดค่ะทุกคน จากมันสิติดได้ส่ำใดผู้ซอก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวไปลองดูค่ะ จากนั้นก็มาทิ้งลงในหม้อกระทะเลยค่ะ ครั้งแรกห้ามใช้ไฟแรงนะคะ ต้องใช้ไฟกลางค่ะ ทอดด้วยไฟกลางไปประมาณ 8 นาทีค่ะ พอครบ 8 นาทีแล้ว ไก่มันจะเริ่มเหลืองค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟแรงขึ้นมาเลยค่ะ ทอดต่อไปอีก 1 นาที ไฟแรงนี่แหละมันจะช่วยไล่น้ำมันออกจากไก่นะคะ พอครบ 1 นาทีแล้วก็ตักออกได้เลย สีก็จะสวยกรอบน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ ส่วนแป้งที่เหลือให้นำน้ำเปล่ามาเทลงแบบนี้ค่ะ ไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ บางๆ เพราะว่าสูตรนี้เราจะมาทำสูตรไก่ทอดน้ำปลาแบบแป้งบางๆเลยนะคะ นี่แหละ อันนี้มันควรจะเป็นปีกไก่ปกติ แต่ว่าปีกไก่มันโดนกรีดมาค่ะ มันสลับตัวกันแม่ทุกคน โอ้ เสียดายเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ จากนั้นก็เอาไปโยนลงในกระทะทองแดงเลยค่ะ ทอดด้วยไฟกลางประมาณ 8 นาทีเช่นกันค่ะ ทอดไปเลยจนกว่าไก่มันจะเหลืองนะคะ พอครบ 8 นาทีเราค่อยไปเร่งไฟแล้วก็ทอดต่อไปอีก 1 นาที ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยยกไก่ขึ้นได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึง 8 นาทีนะคะ รอก่อนอีกนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นสูตรแรกที่เราทอดเนาะ ก็จะเป็นไก่กรอบแป้งหนานะคะสำหรับคนที่อยากกินแป้งค่ะ สูตรแป้งของเฮากรอบคักเลยค่ะ กรอบแบบยำนี่ดังกรอบกรอบกรอบเลยนะคะ ส่วนปีกไก่ทอดน้ำปลาหอมกลิ่นน้ำปลาฟุ้งทั่วครัวเลยนะคะ แบบหิวข้าวคักค่ะทุกคน คนทอดกะหิวข้าวยังว่า ตอนแรกบ่หิว พอทอดเสร็จแล้วก็อุ๊ยคือหิวข้าวแท้
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไก่ทอด 2 สูตร ไก่ทอดสูตรน้ำปลาแป้งบาง และไก่ทอดคล้ายๆ KFC แป้งหนานะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ มีให้เลือกกิน 2 แบบ ไหนขอให้เชฟชินชังฮัก รีวิวหน่อยครับ รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมากอีหลีค่ะ ทอดไก่เสร็จแล้วซอก็ไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ อยากจะแบ่งไว้ให้พ่อปู่แม่ย่ากินเหลือเกิน แต่ถ้าแบ่งไว้มันก็จะเหลือนิดเดียว พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยเอาไปโลดลูกมื้อหน้าเขาค่อยมาทอดกินกันใหม่นะคะ
คนจ้าไปงานแต่งกันค่ะ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะคะ พิธีเริ่มทุ่มครึ่งค่ะ บ้านเราอยู่ห่างจากจุดที่จะไปประมาณ 10 นาทีค่ะ ความไกล ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเจอกันตรง ร้านนวดนะคะ เป็นร้านนวดมาซาจีค่ะ ไปนัดเจอกันตรงนั้นกับพี่สาว แล้วก็จะพอเจอกันแล้วเราก็จะออกเดินทางไปที่บ้านเจ้าสาวนะคะ
ตอนนี้มาถึงที่พักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วนะคะ ตอนแรกซอก็คิดว่าจะมีการ ผูกแขนผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็พูดคุยกันเนาะ แต่พอมาถึงแล้วเฮ้ยทุกคนคะตกใจ นี่คือพิธีแต่งงานเล็กๆ เท่าที่เราจะหาได้ เท่าที่เราจะจัดได้ในเกาหลีใต้ คือทำแค่นี้มันก็พิเศษมากๆแล้วนะ สำหรับซอนะคะ พอมาดูคือขนลุกเลยค่ะ คือมีต้นกล้วยเล็กๆ มีพวก ขนมหวาน มีพวกอาหาร คือมาดูแล้วน้ำตาจะไหลนะ และของเหล่านี้ปราศจากญาติพี่น้องจากเมืองไทย พ่อกับแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่มีเลย แต่เป็นเพื่อนร่วมงาน
เพิ่นปลูกผักกินพร้อมเด้อค่ะ
เป็นความร่วมแรงร่วมใจจากเพื่อนร่วมงาน จากพี่ร่วมงาน
พิ
จากเถ้าแก่
ธีงานแต่งนะคะแล้วข้างๆพิธีมีผัก
นะคะในต่างแดน ถือว่าแบบขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนี่คือเจ้าบ่าวค่ะ เขาไปแต่งตัวในห้องค่ะเอาง่ายๆ
รอเลยพอแต่งปุ๊บรอทันทีเลย
ใส่เสื้อขาวนะคะ แล้วก็ผูกเอว อันนั้นคือผ้าอะไรนะ
รอครับ
ซอก็ลืม
ฮะ อยากแต่งอีกไหมคะ อยาก
แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วเอาอีกไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เราไม่อยู่ใน
เขาสีสัวแล้วเขาสีสัว เขาสีสัว
โอ้ นี่ มีพอบอกเงินน่ะ
เอาบ่ถาม
บ่ถามแหน่จังน้อยบ่ สิมาหยัง
เจ้าสิพากันมาหยัง
จะบ้ามาเอาหยังจะบ้ามื้อนี้มาหยัง
เราเจ้าสาว แม่ สิอยู่กันไปจักปีจักชาติจักเดือนจักวันจักนั้นบ่ อยู่ตลอดไปจี แก่จนเฒ่าไปละ เอออยู่จนแก่จนเฒ่าเด้อ
ก็หลายแต่ว่า
เออ
อุ้ยว่า
มาเด้
ถึงพิธีแต่งงานจะปราศจากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องจากทางไทย แต่รับรองได้เลยว่าความอบอุ่นและความร่วมมือร่วมใจของคนที่อยู่ที่นี่ในงานไม่น้อยไปจากไทยเลยค่ะ ดูจากเถ้าแก่ค่ะ แต่งตัวมาเต็มยศเลยค่ะ แต่งหน้าทำผมมาอย่างดีเลยนะคะ นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้กับลูกน้องตัวเองค่ะ เงินที่อยู่ในซองก็พยายามจะยัดใส่มือลูกน้องตลอดเลยนะคะ แต่ว่าคนไทยก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ เถ้าแก่ครับ รอให้ผูกแขนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้เงินนะครับ <laughs> ซอก็เอ็นดูเถ้าแก่เด้ทุกคน ก็จะให้เถ้าแก่เป็นคนเริ่มผูกแขนให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนนะคะ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของซอนะคะ ที่เห็นคนเกาหลีผูกแขนให้คนไทยค่ะ อันเพิ่นก็ผูกบ่เป็นดอกทุกคน แต่ว่านี่เห็นไหม มีผู้ช่วยอยู่ค่ะ ก็จะมีคนคอยบอกนะคะผูกอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ ผูกไปผูกมาจั่งซั้นครับ <laughs> นั่นแหละค่ะ เรียบร้อยค่ะ คราวนี้ก็ถึงคราวซองกับพี่ชินที่จะต้องไปผูกแขนให้กับน้องเบียร์แล้วก็น้องโมแล้วนะคะ ก็น้ำตาจะไหลค่ะ ตอนที่กำลังผูกแขนให้น้องทั้งสองคนเนาะ ยังไงพี่ก็ขอให้น้องเบียร์แล้วก็น้องโมเนี่ย รักกันแบบนี้แหละ รักกันไปนานๆนะคะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ ให้อภัยกันคุยกัน และทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นตามกาลเวลาค่ะ ขอให้น้องทั้งสองมีความสุขในทุกๆวันนะ พี่อวยพรให้จ้าซอก็คอยมองแต่เถ้าแก่ค่ะ เถ้าแก่ก็ถ่ายรูปกับลูกน้อง แล้วก็ยิ้มไม่หุบเลยนะคะ หน้าตาดูใจดีมากเลยค่ะ หลังจากนี้ก็ร่วมรับประทานอาหารไทยพร้อมกัน เถ้าแก่เพิ่นก็พากันกินลอดซองค่ะ เสียดายค่ะ ไม่ได้เอาแม่ย่ามาด้วยนะคะ แม่ย่าก็อยากรู้ค่ะ ก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศเป็นยังไง ก็ถ่ายแล้วก็หันกล้องให้แม่ดูค่ะ ซอก็เลยบอกให้พ่อปู่กับแม่ย่าพากันนอนกันก่อนเลยนะ อาจจะกลับดึกๆค่ะ ขนมจีนอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เจ้าสาวเป็นคนทำเองนะคะ น้ำยาเข้มข้นมาก แต่ว่าเสียอย่างเดียวเด้อ บ่มีใบแมงลักค่ะ ทางซอกับพี่ๆนะคะ ก็นั่งกันถูกจุดมากเลยค่ะ เพราะว่าข้างหลังซอนะมีต้นแมงลักอยู่ค่ะ กินขนมจีนไปก็เอื้อมมือไปเด็ดยอดมะละ เอ้ย ยอดแมงลักนะคะ มาใส่ในถ้วยขนมจีนค่ะ ม่วนขนาดเลยทุกคน บางคนก็บอกว่า โอ้ย ฉีดยาบ่น้อนี่ บ่ บ่ได้ฉีด โอ้ย คนเหี่ยวใส่บ่นี่ เว้ามีแต่แนวเป็นตาย้านค่ะ บางคนก็บอกบ่ได้เหี่ยวใส่ครับ สะอาดสะอ้านกินสดได้เลยครับผม สงสัยพี่ชินจะหิวข้าวค่ะ ตอนแรกซอถามว่ากินขนมจีนไหม บอกไม่กินครับ ก็เอาแค่ปีกไก่ให้กินอย่างเดียวค่ะ คราวนี้นั่งนานไปหน่อยถามอีกรอบนึงกินขนมจีนไหม บอกครับ แสดงว่าหิวแล้วจ้า เมียยังบ่พากลับบ้านเนาะ ค่ะ บัดนี้ตอนจะกลับ เอาถั่วฝักยาวมาแจกค่ะ มาแจกพี่น้องคนไทยในเกาหลีที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แจกครบทุกคนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าแจกหมดเลยค่ะ แจกหมดทุกคนและ เพราะว่าถามใครว่ามีใครยังไม่ได้คะ ก็ไม่มีใครพูดอะไรเลยนะคะ แล้วก็มองรอบๆก็เห็นถั่วฝักยาวเนี่ย วางอยู่ตักทุกคนหมดแล้วนะคะ อยู่มืออยู่อะไรหมดแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ได้กันครบทุกคน ก็ดีใจค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
ได้แล้วครับ
ได้หรือยัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแล้วกดแล้ว
กดซับตะไคร้
ซับตะไคร้
ลืม
ว้ายของแท้แล้วตัวยูทูบเนาะตัวยูทูบเนาะ คุณอ่ะ
สวย
เขาปลูกหลายเลยเขาปลูกเป็นเห่า เอาเบาใหม่ ขอบคุณครับ
บักทั่วหวาน
โอ้ยม่วน
ค่ะขอบคุณค่ะจ้าขอบคุณค่ะ อย่าลืมแวะไปเอาบักทั่วเด้อ
ก่อนกลับให้สิไปแวะร้านอาหารอยู่
ได้ครับครับรอเด้อสิรอเด้อสิรอเออเดี๋ยวว่าสิไปพ่อกันอีกอยู่ที่ของมุพี่มูหลานอ่ะที่ว่าสิกินเลี้ยงน่ะ
ครับครับ
ถ้าเอ้ยว่าสิไปเด้อ
ว่าผม กลับกับจีเลี้ยงส่งอีกก่อนกลับ
ได้
เดี๋ยวจะให้คุยมูหลานเพิ่น
จ้าโอเคค่ะบ๊ายบาย
ครับ
จ้าที่งานห่อข้าวปุ้นให้ด้วยนะคะห่อขนมจีนให้เอากลับไปกินที่บ้านเนี่ยค่ะ ทุกคนน่ารักมากเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็น่ารัก เด็ก ๆ ทุกคนทุกคนในงานน่ารักหมดเลยค่ะ ทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่ ทั้งเพื่อนๆทุกคนน่ารัก
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะซอก็เอาขนมจีนมาให้พ่อปู่แม่ย่าดูค่ะว่าได้ขนมจีนห่อกลับบ้านมาน้ำจ้า พี่ๆน้องๆก็บอกห่อขนมหวานมาฝากพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะคะ แต่ว่าเห็นทุกคนมาในงานเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยเกรงใจนะ อยากให้ทุกคนทานกันเยอะๆเลยค่ะ แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะสำหรับ EP นี้ซอและครอบครัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไป แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเบียร์กับน้องโมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรับชมคลิปอย่างมีความสุข แล้วก็นอนหลับฝันดี เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ